มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วิตามินก็เป็นหนึ่งในสารอาหาร 5 หมู่ที่มีความสำคัญต่อร่างกายเรานะครับ หากร่างกายขาดวิตามินเมื่อไหร่ อาจจะส่งผลให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ และหนึ่งในวิตามินที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ นั่นก็คือวิตามินดีครับ วิตามินดีมีประโยชน์อย่างไร เราไปฟังคำแนะนำดีๆจากอาจารย์ X กันเลยครับ ในช่วงอยู่ดีกินดีครับ
เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ ปัญหาในเรื่องของกระดูกพรุนนี่ก็จะเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะเวลาเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยนะครับ มวลกล้ามเนื้อของเราก็จะลดลงทำให้ผู้สูงอายุนั้นไม่สามารถที่จะทรงตัวหรือเคลื่อนไหวได้ปกติ ดังนั้นโอกาสที่จะหกล้มนะครับ และเมื่อหกล้มแล้วมวลกระดูกของเราไม่มีการแข็งแรงที่เพียงพอเนี่ยนะครับ ก็จะนำมาสู่ในเรื่องของปัญหากระดูกหักได้ โดยเฉพาะบริเวณกระดูกสะโพกครับ เมื่อพูดถึงในเรื่องของกระดูกแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็จะคิดถึงตัวแคลเซียม แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงในเรื่องของตัวแคลเซียมกันนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวผู้ช่วยที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นสามารถดูดซึมแคลเซียมเข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเอง หลายๆคนคงจะรู้จักนั่นก็คือตัววิตามินดีครับ ดังนั้นวันนี้ผมเอกอภิรัตน์ในช่วงอยู่ดีกินดีจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องของวิตามินดีครับ วิตามินดีนั้นนะครับถือได้ว่าเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะครับ แล้วก็หลายๆคนทราบอยู่แล้วนะครับว่าวิตามินดีเนี่ยสามารถสังเคราะห์ได้จากการสัมผัสแสงแดดนั่นเอง เนื่องจากเพราะว่าที่บริเวณผิวหนังของเรานั้นมีสารที่ชื่อว่า7-ดีไฮโดรคอเลสเตอรอลนะครับ เมื่อร่างกายของเราสัมผัสแสงแดด สารตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มีการตัดแต่งที่ตับและไตจนกลายเป็นวิตามินดีที่อยู่ในรูปที่สามารถที่จะออกฤทธิ์ได้นะครับ วิตามินดีเนี่ยนะครับก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมนะครับ นอกจากนี้ก็ช่วยในเรื่องของการดูดซึมฟอสฟอรัสที่บริเวณลำไส้ของเรา ทั้งแคลเซียมและฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อเราขาดวิตามินดีนะครับ โอกาสที่จะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุก็จะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะคิดแย้งว่าประเทศไทยของเรานั้นมีแสงแดดเยอะนะครับโอกาสที่คนไทยจะขาดวิตามินดีอาจจะน้อยหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็มีการศึกษานะครับพบว่าคนไทยนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนั้นมีในเรื่องของปัญหาการขาดวิตามินดีเยอะเลยนะครับเหตุผลก็เพราะอะไรนะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นโอกาสที่เราจะออกไปข้างนอกบ้านนะครับก็จะลดน้อยลงดังนั้นโอกาสที่เราจะสัมผัสแสงแดดและมีการสังเคราะห์วิตามินดีตามปกติก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับเมื่ออายุของเราเพิ่มมากขึ้นครับคุณผู้ชมประสิทธิภาพในการที่ร่างกายของเรานั้นจะสังเคราะห์วิตามินดีจากการสัมผัสแสงแดดก็จะลดน้อยลงนะครับก็มีการศึกษาเปรียบเทียบนะครับระหว่างผู้สูงอายุกับคนวัยหนุ่มสาวนะครับก็พบว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นกลายเป็นผู้สูงวัยเนี่ยนะครับประสิทธิภาพในการสังเคราะห์วิตามินดีลดลงถึง40%นั่นเองดังนั้นผู้สูงอายุจึงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอนะครับเมื่อร่างกายของเรานั้นไม่สามารถที่จะสร้างวิตามินดีได้อย่างเพียงพอประกอบกับเราไม่ค่อยได้ออกไปอยู่ที่นอกบ้านมากเท่ากับตอนที่เราเป็นวัยรุ่นหรือเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับวิตามินดีจากอาหารเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เมื่อพูดถึงแหล่งอาหารที่เป็นแหล่งของวิตามินดีนะครับหลายๆคนจะคิดไม่ออกที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าแหล่งอาหารตามธรรมชาติของวิตามินดีค่อนข้างที่จะมีน้อยเลยนะครับแต่ตัวที่เป็นแหล่งหลักๆเลยก็คือตับ กับปลาที่มีไขมันสูงๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะรับประทานตับหรือปลาที่มีไขมันสูงๆได้บ่อยครั้งนะครับอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการรับประทานเป็นวิตามินเสริมนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับวิตามินดีที่อยู่ในรูปวิตามินเสริมเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของวิตามินรวมนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะอยู่กับแคลเซียมด้วยสมมุติว่าคุณผู้ชมไปซื้อวิตามินที่เป็นแคลเซียมเนี่ยนะครับก็จะมีตัววิตามินดีเสริมเข้าไปอยู่ด้วยนะครับซึ่งวิตามินดีก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ฟอร์มก็คือวิตามิน D2 กับวิตามิน D3 ซึ่งตัวที่ดีก็คือวิตามิน D3 นะครับอย่างไรก็แล้วแต่แต่ละคนอาจจะมีในเรื่องของสภาวะสุขภาพที่แตกต่างกันออกไปถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมคิดว่าไม่สามารถจะรับประทานวิตามินดีจากอาหารได้อย่างเพียงพอและต้องการที่จะเสริมวิตามินดีจากการรับซื้อในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านี้นะครับก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะครับก่อนที่จะเริ่มรับประทานนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากในเรื่องของวิตามินดีนะครับที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและก็ฟอสฟอรัสเข้าสู่ร่างกายทำให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรงแล้วนะครับวิตามินดีก็ยังมีหน้าที่อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นวิตามินดีเนี่ยช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับโดยปกติแล้วนะครับคนเราสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้โดยฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินนั่นเอง แต่บางคนนะครับก็จะมีภาวะที่ชื่อว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าร่างกายของเรานั้นหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้ แต่ฮอร์โมนอินซูลินนั้นไม่สามารถที่จะดึงน้ำตาลจากในเลือดเข้าไปอยู่ในเซลล์ได้นั่นเอง ผลที่ตามมาก็คือระดับน้ำตาลในเลือดของเรานั้นเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าปกตินะครับ ก็อาจจะนำมาสู่ในเรื่องของเบาหวานประเภทที่ 2 ได้ ซึ่งตัววิตามินดีเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญครับคุณผู้ชม ก็จะช่วยในเรื่องของการลดภาวะดื้อต่ออินซูลินนั่นเอง ก็จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยสามารถนำเอาน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเข้าสู่เซลล์ แล้วก็ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ เราต้องพิจารณาในเรื่องของการรับประทานวิตามินดีอย่างเพียงพอนะครับ ตับแล้วก็ปลาที่มีไขมันสูงเป็นแหล่งวิตามินดีที่มีประโยชน์นะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าสมมติว่าได้รับไม่เพียงพอจากอาหาร การพิจารณาในเรื่องของวิตามินเสริมก็จะมาช่วยตรงนี้ได้นะครับ และนี่ก็คือสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับอาหารและก็สุขภาพนะครับ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นการป้องกันการขาดวิตามินดีนะครับ เราจึงควรเลือกรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินดีสูง ปรับวิถีการดำเนินชีวิต นอกจากนั้นการรับประทานวิตามินดีในรูปแบบของวิตามินเสริม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยเช่นกันนะครับ มาต่อกันที่ช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ครับ ท่านผู้ชมครับ จากข่าวอาชญากรรมที่เราเห็นตามสื่อต่างๆ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น ผู้ก่อเหตุในหลายคดีปรากฏว่าเป็นเด็กหรือเยาวชน เด็กหรือเยาวชนเหล่านี้นะครับ ได้ก่อความรุนแรงขึ้น โดยไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ และการกระทำความผิดร้ายแรงในหลาย ๆ คดี จบลงที่คำว่าผู้ก่อคดีเป็นเด็กหรือเยาวชน เป็นคำถามว่าถ้าเด็กหรือเยาวชนเหล่านี้เมื่อทำความผิดไม่ถูกลงโทษใช่หรือไม่ ไปติดตามกันในช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ กับท่านอัยการวุฒิชัยพุ่มสงวนอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด ศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็ก เยาวชน และสถาบันครอบครัว สำนักงานคดีเยาวชนและครอบครัว เราไปรับชมกันเลยครับ
ความเข้าใจที่ประชาชนทั่วไปมักจะเข้าใจกันว่าเด็กกระทำความผิดไม่ต้องรับโทษจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับถ้าพูดภาษากฎหมายก็เลยบอกว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอันนี้เป็นคำที่สุภาพเนาะนะครับประเด็นแรกเดี๋ยวเรามารู้จักคำว่าเด็กก่อนเด็กตามกฎหมายเนี่ยมีหลายความหมายแต่ถ้าเป็นเด็กตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวปี53เนี่ยเขากำหนดนิยามคำว่าเด็กหมายว่าบุคคลที่มีอายุเกินกว่า12ปี แต่ยังไม่เกิน 15 ปี อันนี้เราเรียกว่าเด็กฉะนั้นเด็กอายุ 14 ไปยิงคนไปทำร้ายคนอันนี้เราเรียกว่าเด็ก แต่ถ้าเกิดอายุเกิน 15 แต่ยังไม่ถึง 18 ก็คือ 17 ปี 11 เดือน 29 วันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเยาวชนนะครับทั้ง 3 ช่วงอายุคือ 1 อายุไม่เกิน 12 ปี 2 คือเกิน 12 แต่ไม่เกิน 15 3 คือเกิน 15 แต่ยังไม่ถึง 18เนี่ยทั้ง 3 ช่วงอายุเนี่ยจริง ๆ แล้วกฎหมายไทยมีมาตรการในการลงโทษในความหมายของประชาชนทั่วไปนะครับอย่างกรณีนะครับเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีที่ทุกคนจะเข้าใจผิดกันหมด เยอะที่สุดเลยว่าเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีกระทำผิดเนี่ยไม่ต้องรับโทษเลย ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับ ประเด็นที่ 1 ขึ้นศาลหรือเปล่าโอเคอันนี้ยอมรับว่าไม่ได้ขึ้นศาลเยาวชนนะครับเพราะว่าคดีที่จะขึ้นศาลเยาวชนได้เนี่ยต้องกระทำความผิดในขณะที่มีอายุ 12 ปี 1 วันเป็นต้นไป ฉะนั้นถ้าอายุไม่เกิน 12 ปีเนี่ยกระทำความผิดไม่ขึ้นศาลแต่ ไม่ใช่กฎหมายจะไม่ทำอะไรเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 73 วรรคแรกเนี่ยบอกว่าบุคคลอายุไม่เกิน 12 ปีกระทำความผิดไม่ต้องรับโทษ แต่วรรค2ซึ่งไม่ค่อยมีใครไปอ่านกันก็คือว่าให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนำตัวส่งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็คือเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก ซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัด ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สังกัดอยู่ที่บ้านพักเด็กของแต่ละจังหวัดนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวสำนวนคดีอาญาพนักงานสอบสวนก็ทำตามปกติในการที่จะส่งสำนวนคดีอาญามาให้พนักงานในการพิจารณาสำนวน แต่ตัวเด็กเนี่ยตัวพนักงานสอบสวนเนี่ย จะส่งตัวไปที่เจ้าพนักงานคุ้มครองเด็ก ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คือเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก เพื่อดำเนินการวางแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู คืออาจจะต้องเข้าใจปรัชญานิดนึงว่าหลักการของกฎหมายในการที่จะดำเนินคดีกับเด็กเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเหมือนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คืออายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยมุ่งในการแก้แค้น ตอบแทน ลงโทษ คุณฆ่าเขาคุณต้องประหารชีวิต คุณทำร้ายเขาคุณต้องติดคุกคุณไปฉ้อโกง คุณต้องโดนจ่ายค่าปรับไอ้นี่คือคดีตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปที่เป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ย คือทุกคนก็ต้องยอมรับนะครับว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่ มีความ ใช้คำว่าอะไรดีมีความ นิสัยไม่ดีมาตั้งแต่กำเนิด แต่ถ้าเราไปดูสถิติคดีจริงๆเนี่ยเด็กที่มีปัญหาที่เกิดจากการที่สมองมีปัญหาหรือว่าสภาพจิตใจมีปัญหาจริงๆเนี่ยเพียงแค่ 1% แต่ 99% หรือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกิดจากการเลี้ยงดู ฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปลงโทษเด็กโดยเอาไปติดคุกเหมือนผู้ใหญ่ไปประหารชีวิตเหมือนผู้ใหญ่เนี่ย ในทางวิชาการเราถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงจุด เป็นการเกาไม่ถูกที่คัน ดังนั้นกฎหมายทั่วโลกนะครับต้องใช้คำว่าทั่วโลกนะกฎหมายทั่วโลกก็ออกแบบมาว่าเวลาเด็กหรือเยาวชนกระทำความผิดเนี่ยให้มุ่งในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู เขาไม่ได้เรียนหนังสือก็ส่งเขาไปเรียนหนังสือเขาไม่มีพ่อแม่ดูแลก็หาครอบครัวทดแทนหรือส่งไปอยู่สถานสงเคราะห์นะครับเขามีนิสัยไม่ดีเราก็แก้ที่นิสัย นะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจปรัชญาก่อนว่าปรัชญาในการ ลงโทษในความหมายของคนทั่วไปเนี่ยต่างจากการลงโทษของผู้ใหญ่ที่ส่งไปติดคุกหรือส่งไปประหารชีวิตแต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเรามุ่งในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูนะครับฉะนั้นต่างกัน นะครับฉะนั้นช่วงอายุแรกนะครับอายุ ต่ำกว่าอายุไม่เกิน12ปีอันนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่ฟ้องศาล แต่ตัวพนักงานสอบสวนเนี่ยจะส่งตัวเด็กไปให้เจ้าพนักงานคุ้มครองเด็กในแต่ละจังหวัดเพื่อเขาไปร่วมวางแผนกับผู้ปกครองหรือถ้าเขาไม่มีผู้ปกครองก็จะร่วมในการวิธีการในการที่จะจัดหา กระบวนการในการปรับปรุงแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเขาแต่ถ้าเกิดอายุเกิน12แต่ไม่เกิน15อันนี้ต้องพูดให้ชัดเจนนะครับถูกฟ้องศาลได้นะครับ แม้กระทั่งบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมไทยหลายท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับอายุเกิน12ปีคือ12ปี1วันนี้ถูกฟ้องศาลได้แล้ว เพียงแต่กฎหมายเนี่ยเขาจะมีวิธีการเขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือวิธีการสำหรับเด็กหรือเยาวชนคือแทนที่จะต้องส่งไปติดคุกผู้ใหญ่ ก็อาจจะต้องส่งไปอยู่ในพื้นที่ที่ทำการควบคุมตัวถามว่าถ้าพูดกันในเนื้อหาจริงๆเนี่ย อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพนะครับคือคล้ายๆกับส่งไปติดคุกเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ไม่ได้ติดคุกผู้ใหญ่เพียงแต่ส่งไปควบคุมตัวเหมือนเด็ก คือถ้าเราลงไปดูตารางในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กที่ถูกเอาไปควบคุมตัวอย่างที่บอกเนี่ยก็เหมือนผู้ใหญ่เลยตื่นตี 5ตื่น6 โมงเช้าต้องมาไหว้พระสวดมนต์เพียงแต่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเรื่องฝึกหัดอาชีพแต่ของเด็กเนี่ยก็คือไปเรื่องไปเรียนหนังสือแต่ถามว่าอยู่ในตารางต้องมีการ ดัดนิสัยนะครับมีการกำหนดมาตรฐานว่าต้องตื่นกี่โมงกินข้าวกี่โมงนอนกี่โมงนะครับลักษณะการนอนเรือนนอนแบบไหนเนี่ยถ้าพูดจริงๆเนี่ยก็อาจจะคล้ายคลึงกับผู้ใหญ่เพียงแต่ไม่ได้มีการ ตีโซ่ตัวหรือขังเดี่ยวอะไรที่มันจะดูทารุณกรรมโหดร้ายเหมือนแบบเป็นการลักษณะในการลงโทษเหมือนผู้ใหญ่ฉะนั้นต้องฝากทุกท่านเลยว่าต้องปรับทัศนคติให้ถูกต้องนะครับแต่ไม่ใช่ไปปรับทัศนคติในความหมายนะแต่คือต้องปรับความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนว่า เด็กทุกคนในประเทศไทยที่กระทำความผิด กฎหมายไทยปัจจุบันนี้มีมาตรการในการลงโทษในความหมายของคนทั่วไปนะครับเพียงแต่โทษเนี่ยไม่ได้ส่งไปลักษณะที่เป็นการทารุณกรรมหรือว่าเป็นการกักขังเหมือนผู้ใหญ่มีการตีตัวตีอะไรไม่ได้ขนาดนั้นแต่จะมีนักจิตวิทยามีนักสังคมสงเคราะห์มีจิตแพทย์ลงไปดูแลนะครับอันนี้ก็จะมีหน่วยงานที่เขารับผิดชอบโดยตรงนะครับผม
เราทุกคนก็เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เมื่อทำผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย แต่โทษจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละการกระทำครับ ท่านผู้ชมครับ ในสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันนะครับ ช่วงรู้ทันไอทีในวันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับประโยชน์และโทษของสมาร์ทโฟนที่มีต่อผู้สูงอายุ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
สำหรับในคลิปนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับปัจจัยที่5นะครับที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรานะครับหรือที่เราต้องมีเนี่ยครับก็คือ อะไรครับทุกคนลองคิดนะครับผมให้เวลาแป๊บหนึ่ง นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับกรีงครับคำตอบก็คือสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟนเป็นอุปกรณ์นะครับที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้ในการทำงานนะครับบางท่านนะครับเด็กเล็กเด็กน้อยอาจจะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมใช่ไหมครับเพื่อผ่อนคลายความเครียดนะครับแต่ว่าในมุมของผู้สูงอายุนะครับเวลาเราเอาเครื่องมือติดต่อสื่อสารเหล่านี้มาใช้นะครับนะมันมีประโยชน์และข้อเสียของมันอย่างไรนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์พิฉังก็จะมาพูดเป็นประเด็นสั้นๆนะครับเพื่อเป็น ข้อคิดและคตินะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับหรือแฟนๆรายการเนี่ยได้พึงระลึกเอาไว้นะครับว่าทุกๆครั้งที่เราใช้งานเขานะครับเขาก็ให้ประโยชน์กับเราเหมือนกันแล้วก็ให้โทษในคราวเดียวกันด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูประโยชน์กันก่อนนะครับ การใช้สมาร์ทโฟนนะครับสำหรับผู้สูงอายุมีประโยชน์หลายประการนะครับโดยเครื่องมือตัวนี้จะช่วยส่งเสริมความสามารถในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็การสื่อสารนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อทางสังคมนะครับหรือติดต่อสื่อสารนั่นเองสมาร์ทโฟนช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถติดต่อสื่อสารกับครอบครัวและเพื่อนฝูงได้นะครับผ่านการส่งนะครับผ่านการพูดคุยผ่านโทรศัพท์นะครับวิดีโอคอลส่วนแอปพลิเคชันทางสังคมต่างๆเนี่ยครับก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุนะครับลดความรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับแล้วก็ส่งเสริมการ มีกิจกรรมส่วนร่วมทางสังคมนะครับ คนในชุมชนนะครับผู้สูงอายุนะครับหลังจากที่เกษียณแล้วนะครับอาจจะมีการนัดหมายพบปะติดต่อสื่อสารนะครับผ่านทางตัวสื่อสังคมออนไลน์ประเภทต่างๆนะครับอันนี้ใช้งานมากเลยเพราะว่าอาจารย์พิฉังก็เคยไปลงพื้นที่ชุมชนนะครับเขาก็ใช้ตัวแอปพลิเคชัน LINE นี่แหละครับในการติดต่อสื่อสารกันนะครับต่อมาครับตัวสมาร์ทโฟนนี่เป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในการดูแลสุขภาพและก็ใช้ในการป้องกันให้เกิดความปลอดภัยนะครับให้มีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แอปในการติดตามสุขภาพจดบันทึกค่าความดันโลหิตนะครับการนับก้าวเดินนะครับเดี๋ยวนี้เราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับหรืออุปกรณ์ สวมใส่นะครับพวกนาฬิกาเนี่ยครับก็สามารถ track นะครับการเดินของผู้สูงอายุได้นะครับการจัดการกับยานะครับการทำให้ตัวแอปพลิเคชันมีการเด้งเตือนให้ผู้สูงอายุจะต้องกินยานะครับให้ตรงกับเวลาทุกวันนะครับหรืออาจจะเป็นฟีเจอร์ เช่นของ GPS นะครับที่เอาไว้แจ้งเตือนฉุกเฉินเวลาผู้สูงอายุหรือครอบครัวของ บุคคลเหล่านั้นนะครับเดินทางหรือหลงทางไปที่ไหนนะครับสมาร์ทโฟนยังเป็นอีกเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่เปิดโลกเกี่ยวกับข้อมูลทางการศึกษาให้กับ ผู้สูงอายุนะครับให้ได้เข้าไปเรียนรู้ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบทความหนังสือพิมพ์ หรืออาจจะเป็นวิดีโอออนไลน์นะครับที่อยู่ใน YouTube หรือเป็น TikTok นะครับในช่องต่างๆ หรือ channel ต่างๆนะครับก็จะมีความรู้ต่างๆ ให้ผู้สูงอายุนะครับหรือแฟนๆรายการกับผมเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ จนปัจจุบันนะครับก็มีคอร์สออนไลน์นะครับอย่างเช่นของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชทุกท่านที่เกษียณไปแล้ว หรือ สนใจในเรื่องของการพัฒนาตนเองก็สามารถนะครับสมัครเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาละครับเรื่องของความบันเทิงและการใช้เวลาว่างนะครับสมาร์ทโฟนนะครับมีการติดตั้งนะครับสามารถลงแอปพลิเคชันเสริมหรือเกมต่างๆ ที่ช่วยผ่อนคลายนะครับความเครียดได้นะครับไม่ว่าจะเปิดฟังเพลง เปิดดูวิดีโอนะครับหรือเล่นเกมทบทวนความจำต่างๆ ให้กับ ตัวเราเองนะครับต่อไปครับการเรียนรู้และปรับตัวในยุคดิจิทัลนะครับการใช้สมาร์ทโฟนช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันได้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับจะมีบทบาทสำคัญมากในอนาคตนะครับแล้วก็ใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าเรารู้ถึงประโยชน์แล้วเราก็ต้องรู้ข้อเสียบ้างนะครับก็คือเรื่องของความซับซ้อนของเทคโนโลยีนะครับผู้สูงอายุบางคนนะครับพบว่าการใช้สมาร์ทโฟนเป็นเรื่องที่ท้าทาย แล้วก็เป็นความซับซ้อนต่างๆนะครับบางทีท่านอาจจะมี ความกังวลนะครับหรืออาจจะเคยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับเวลาเราใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือได้รับ message มาท่านอาจจะเข้าไปกรอกข้อมูล แล้วก็ โดนมิจฉาชีพนะครับหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินจากในบัญชีของท่านไป เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีความรู้เท่าทันในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ด้วยนะครับต่อไปครับเรื่องของปัญหาทางด้านการมองเห็นนะครับด้วยขนาดหน้าจอที่มีขนาดเล็กตัวหนังสือก็ยิ่งเล็กใช่ไหมครับความละเอียดของอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเวลาท่านใช้มือนะครับท่านใช้ตาในการมองนะครับก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพ ก็คือปัญหาทางด้านสายตานะครับโรคข้อมือนิ้วล็อกนะครับหรืออิริยาบถที่เวลาท่านใช้เครื่องมือเหล่านี้นานๆ ก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยครับมีปัญหาทางด้านสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านเล่นโทรศัพท์มากเกินไปนะครับอยู่กับหน้าจอมากเกินไป ก็เหมือนกับคนทุกเจเนอเรชันนั่นแหละครับก็คือท่านก็จะนอนไม่พอนะครับมีความเครียดนะครับการเลือกใช้สมาร์ทโฟนสำหรับผู้สูงอายุจึงมีข้อควรพิจารณาในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับความปลอดภัยนะครับการให้ความรู้และการสนับสนุนจากครอบครัว โดยเฉพาะ ลูกๆหลานๆนะครับก็ควรจะดูแลท่านนะครับเวลาท่านใช้สมาร์ทโฟนนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์และโทษของการใช้สมาร์ทโฟนครับผม สวัสดีครับ
ในปัจจุบันนะครับผู้สูงอายุใช้ประโยชน์จากสมาร์ทโฟนกันมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของความบันเทิงที่สามารถคลายเครียดได้ และไม่ว่าจะใช้ประโยชน์จากสมาร์ทโฟนในด้านใด ก็ควรคำนึงถึงโทษภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ต้องระมัดระวังในการใช้กันด้วยนะครับ ต่อกันกับกิจกรรมดีๆของชมรมเพื่อนปาริชาติ 345 มารวมตัวกันทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ แถมสร้างรายได้ได้อีกด้วย ติดตามชมกันในช่วงชีวิตดีมีสุขครับ
เมื่อก่อนจะชื่อว่าชมรมเพื่อนปริชาติบ้านนี้มีแต่รอยยิ้มค่ะน้ำท่วมใหญ่อะค่ะปี 54 ก็คือช่วยกันทำบ้านดูแลบ้านให้มันกลับมาอยู่ในสภาพที่ใช้ได้พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันไม่มีงานทำคนตกงานเยอะมากก็เลยรวมกลุ่มกันทำเป็นอาชีพสินค้าแรกก็จะเป็นต้นอ่อนผักอะค่ะมันจะใช้ระยะเวลาแค่ 7 วันแล้วก็สังคมเมืองก็สามารถทำได้แล้วเราก็สามารถไปรับออเดอร์ก่อนล่วงหน้าได้อะค่ะพอหลังจากทำผักคนก็เริ่มขึ้นมาเยอะขึ้นเราก็เอ๊ะผักจะไปทำอะไรทานแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสินค้าเกษตรแปรรูปพอหลังจากกลุ่มเราโตขึ้นมาใช่ไหมคะเราจะต้องมีกฎระเบียบของทางวิสาหกิจชุมชนเราจะต้องมีการอบรมเราจะต้องมีการสอนด้านการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็จะแบ่งเงิน ให้กับสมาชิกอะค่ะ ประโยชน์ก็คือทำให้ ผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนะคะมีงานทำไม่เหงา ส่วนมากของเราเป็นสังคมเมืองก็มาหามาอยู่กับลูกกับหลานเขาไม่รู้จะไปไหนเรามาสร้างกลุ่มเขาทำให้เขามีอาชีพลูกหลานก็ไว้ใจว่าอยู่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่มากเวลา ลูกๆไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็ให้เขามาทำ กิจกรรมร่วมกันแล้วก็ถามว่าแม่ๆเขาอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิด เพื่อนๆท่านผู้ชมต้องการที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับของเรานะคะสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มโดยตรงเลยค่ะ นอกจากนี้กลุ่มเรายังรับเครือข่ายด้วยนะคะอันนี้เป็นเครือข่ายของเรานะคะมาจากสกลนครบ้านเหล่าหมีเขามีผ้าแต่ว่า เขามีผ้ามาให้เราแต่หมวกกลุ่มผู้สูงอายุตำบลบางคูวัดเป็นผู้ผลิตค่ะถัดมาอันนี้ก็จะเป็นจากบ้านควนขนุนนะคะจังหวัดพัทลุงเป็นเครือข่ายของเราต่อยอดโดยวิสาหกิจชุมชนชมรมเพื่อนปริชาตินะคะ เลยมานะคะอันนี้จะเป็นจักสานนะคะนอกจากนี้ก็จะมีเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าผ้านะคะ อันนี้ทำเองจากชมรมผู้สูงอายุนะคะ
หลังจากเกษียณนะคะ ก็มาเข้ากลุ่มกับ วิสาหกิจชุมชนเพื่อนปริชาติค่ะ เพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกับประธานนะคะ พอมาแล้วก็ได้ถักได้เจอเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีความสุขค่ะ ก็ได้มีรายได้อะค่ะ มีรายได้แล้วก็มีเพื่อนไม่เหงาค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เวลาอยู่บ้านถ้าว่างๆก็ทำแล้วมันก็ขายได้มันก็มีรายได้ด้วยอะค่ะ ถ้าไม่นั่นก็มาเรียนได้ค่ะ สอนให้ได้ค่ะ
เป็นคนที่ชอบดูงานหัตถกรรม งานประดิษฐ์อะไรอยู่แล้วนะคะ พอไปเจองาน ร้อยมาลัยคริสตัลเนี่ยค่ะก็มีความรู้สึกว่าใช่เลยอย่างเงี้ยเราชอบมากเพราะมันมีความคงทนสดใสแวววาวแล้วพอให้แม่แม่ไปถวายพระอีกมันยิ่งเป็นบุญกุศลที่ต่อยอดและทำให้แบบว่าเบิกบานใจทั้งผู้ให้และผู้รับอะค่ะก็เลยไปเรียนแล้วก็เพื่อผลิตเองแล้วก็พอมาได้พบกับกลุ่มนี้ด้วยอะค่ะก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกลุ่มกับทางนี้ ก็เลยเรียกว่า happy แล้วก็มีเพื่อนในหลายๆวิชาชีพก็บางทีเราก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะเราไปเรียนโต๊ะนู้นบ้างโต๊ะนี้บ้างแล้วก็มาช่วยกันขยายงานต่อยอด
คือตอนนี้พี่กำลังทำผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ เป็นงานถักอุบะเพื่อจะเอาไปใส่ใน พวงมาลัย แขวนรถ แต่ว่าพวงมาลัยของพี่เนี่ยก็คือทำเป็นดอกบัว แล้วก็ ถักดอกไม้ ติดอุบะอย่างนี้แล้วก็ไปห้อยหน้ารถ คืออันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่กำลังทำอยู่ ในการรวมกลุ่มกันในครั้งนี้นะคะ ก็คือมาช่วยจำหน่ายสินค้าที่เราได้ผลิตขึ้นมาในกลุ่ม เพื่อจะเอามากระจายรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น หรือว่าผู้ที่ทำงานประเภทเดียวกัน ไปจำหน่ายตรงไหนเราก็ได้เจอเพื่อนฝูง แล้วก็เจอลูกค้าใหม่ๆ อย่างเราชอบงานถักมือเนี่ยเขามาซื้อแสดงว่าเขาก็มีความชอบความรัก ในตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทำตัวเราเองคนที่ถักเนี่ยก็จะได้มีความรู้สึกว่ามีความสุขนะคนที่เขาชอบเหมือนกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรามีความสุขด้วยลูกค้ามีความสุขด้วย เราก็มีรายได้เพิ่มทำให้สมองเรา ได้ฝึกได้อะไรอย่างเงี้ยมีสมาธิค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องน้ำมันนวดต่างๆนะคะ อันนี้จากเป็นโอท็อปของอำเภอเมืองปทุมธานีค่ะ
ป้าก็นำไอ้พวก ยาดมสมุนไพรแล้วจะ อยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุปาริชาติค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่พวกเม็ดผักชีพริกไทยดำลูกกระวานกานพลูแล้วก็มัดรวมๆกัน พวกมะแข่นนี้เราก็จะหมักเอาไว้ให้มันหอมจะได้ชื่นใจ แล้วก็ผูกเป็น เราอาจจะเติมน้ำไอหอมอีกนิดนึงเพื่อจะให้หอมชื่นใจ เวลายิ่งแห้งยิ่งหอมอะค่ะที่มีก็คือมันจะได้ความสดชื่นนะคะเหมือน ทั่วๆไปนะคนแก่เขาใช้ก็แล้วจะได้แบบ ผ่อนคลายนะคะวัยรุ่นเขาก็ชอบนะคะพวกยาดมเนี่ยส่วนมากป้ามาขายเนี่ย วัยรุ่นเขาจะมาจับแล้วก็ซื้อไป
วันนี้เรา จะมาสาธิตเรื่องทำเมี่ยงคำค่ะ อันนี้เป็นใบชะพู เราจะห่อเสียบ เรามีถั่ว ถั่วคั่ว มีมะพร้าวคั่ว มีน้ำปรุงรสเป็นแบบแห้ง อันนี้เราใส่เครื่องแล้วก็มีมะนาว หน่อยนึง แล้วก็ห่อ อันนี้เราห่อเสร็จแล้วแล้วก็เสียบไม้ แล้วก็ขายเป็นชุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นคำแล้วสามารถแบบทานสะดวกแล้วพกพาไปไหนก็ได้
เป็นผ้าเป็นกางเกงนะคะ แต่ว่าใช้ผ้าคือผ้ามะฮ่อม ซึ่งผลิตจากกลุ่มคือเขาทำกันเอง แล้วก็เขาก็จะตัดเป็นตัวเสื้อ แล้วเหลือเศษผ้าเขาก็จะมาทำแบบนี้ เป็นผู้สูงอายุกับเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ว่างงานที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วมาช่วยกันทำนะคะ เป็นการสร้างรายได้ มันเป็นผ้าพื้นเมืองและผ้าที่ทำเนี่ยคือเขาทำเองนะคะเขาผลิตเอง คืออยากให้อนุรักษ์ ความเป็นไทยของพวกกลุ่มอาชีพพวกภาพดั้งเดิมทางภาคเหนือนะคะ
จริงๆแล้วการมาอย่างเงี้ยนอกจากที่เราจะได้เพื่อนนะคะและได้เห็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เกื้อกูลกันถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆมันจะเหงาสุขภาพเราก็จะดูห่อเหี่ยวกันไปหมดเลยแต่การที่ได้ออกมาข้างนอกแล้วก็พอมีพบปะเพื่อนทำให้มันมีชีวิตชีวามีความสุขถึงแม้เราจะมีวัยเพิ่มขึ้นแต่เราจะไม่เหงาเลยยิ่งมาอย่างนี้เรายิ่งได้เพื่อนเยอะค่ะแล้วก็ได้ความสุขเติมเต็มให้หลายๆคนนะคะ80ยังแบบสดใสปิ๊งกันอยู่เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ และนั่นก็เป็นการรวมตัวกันก่อเกิดเป็นกิจการของชุมชนที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์และรายได้ให้แต่ละครอบครัวครับ นอกจากสร้างความสามัคคี ความผูกพันแล้ว ยังสืบสานความเป็นไทย ผ่านผลิตภัณฑ์อันเป็นของดีของแต่ละชุมชนอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกับผมวรวิทย์นาคแป้นและรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ